ทำอย่างนี้ทุกวันขอทุกคนไม่พ้นปัจจัยของพระเขาที่ผ่านแน่นอน oh. ว่าวันนี้ทําไมถึงพูดอย่างนี้ไม่เหมือนมันอื่นนั่นเอครับเมือ่อกี้ได้ลงมาบอกว่าแกเลิกพูดแบบเก่าทีนะสั่งสั่งลงมาเลยเหรอครับสั่งเมื่อกี้เนี่ยพอเอาแบบง่ายๆที่เอาแบบที่แกทํามานะ oh. ไอ้ที่แกทํามาแบบไหนแกพูดกับแบบนั้นกับเขา ไปนั่งพระนาเครียดพระนราเครียดดีมาดีว่าหลับบ้างภาวนาบ้างพระวดาบ้างพระบบบ <c oughs> ้างก็ลงความทุกคนถ้าคอยมุ่งนิพพานอย่าท้อถอย <c oughs> ถ้าบังเอิญเราไปนิพพานไม่ได้จริงๆก็ไม่ต้องมีตกกังวลมันจะต้องค้างสวรรค์แระพุมโลก <c oughs> ถ้าบังเอิญคิดว่าเผื่อเหนียวเกรงว่ามันจะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์เผื่อไว ก็ตั Regard ้งต right ัดสินใจว่า <aer> ก <os lide> ําลังทางของเรามาหาศาลขอยืนย <more Native> ันว่ากําลังทางของทุกคนมาหาศาลมากเฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่กูพูดังไม่จบมาเสือจริงๆแล้วก็ฟังทิ้งเลยเนี่ยไม่รู้จักไม่รู้จักภาษาคนไอ้นี่มันไม่ใช่คนนักกาไอ้เราพูดมันึกไม่รู้เรื่องเราว้างทิ้งเลยเกลีงก็เกลียงส่งมาได้ในยาจริงๆครับเกลียงก้าว เลยลืมเลยไม่รู้จะพูดอะไรก็เป็นอันว่ากันกันเหนียวไว้ก่อนนะครับพราะทานบารมีเขาบรรดาญาติโยมพระสศ์าตินขอยืนยันว่ามหาศาลเลยเกินคำบังนี้สังฆทานนี้หนักมากตอันนี้พระพุทธเจ้าก็ชมใครก็ชมเนี่ยเวลานี่ถ้าตาดีๆมองมีเยอะหย่ถ้าโูทนากันครับเครั เราลงความว่าตั้งใจว่าถ้าหากว่าจําเป็นต้องเกิดมา่อยการนิฐานควรจะเป็นสองอย่างเพราะมันมีสิทธิ์ทั้งสองอย่างอย่างพระอรุตท่านบอกว่าถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามคําว่าไม่มีุยงหยาปรากฏเข้าไปเจ้าเอาง่ายๆต้องมีทุกอย่างหรือไม่งั้นเราขี้เกียจมันมีอะไรบ้างก็ยังไม่รู้ใช่ไหมขอมีน้อยๆไม่มีกิจธีนับไม่ถ้วน ไม่มีที่จะนับตวงเล่มเกวียนยังไม่ไหวนับไปกดอดๆเล่มเกวียนยังนับไม่ได้นับไปอ่านยังไงแค่ให้ลูกหลานไปเดียวเดียวเนี่ยเงินห้าร้อยเล่มเกวียนทองคำห้าร้อยเล่มเกวียนถ้วยโถโอชาหนีเป็นทองคำห้าร้อยเล่มเกวียนที่เป็นเงินห้าร้อยเล่มเกวียนทองแดงห้าร้อยเล่มเกวียนอเอาไปใช้เดียวเดียวหลานนะไม่หมดวม่าทำไมโอ้ยรวยมากเกินไปสมาทานกันดีกว่า<ร> <c oughs>